สีทองอลังช่างจนออกมาเธอต่อยอุกกาบาตไปสีทองมาแล้วมาเลยตัวจำกัดที่ได้ราชากีกี้ไลฟ์สดทุกวันตอน 17:30 น.หรือว่า 5:30 น.นะอย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะสายฟรีวันที่ 6 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลย อ๋อที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นผ้าคลุมของเกรวินนะฮะมาแล้วเรามาทายกันสิว่าริโอเดจาเนโรที่มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 609 เขาจะจัดไอ้ผ้านี้ไหมคลุมหัวของเกรวินมาดู2ริโอเดจาเนโร4ดาวนะจัดมาเอายังไม่จัดแม่นึกว่าจะปล่อยสุดนะแบบไม่หยุดยั้งซะอีกนะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ 603 อ่ะจัดอาวุธ4ดาวซุยริวนะครับอันนี้เนี่ยยังยั้งไว้อยู่หรือว่าดาวไม่มีและดูอันดับตัวแต่ละคนอันดับที่2ถึงอันดับที่6เนี่ยอยู่โซไฟหมดเลยนะครับมีใครอยากจะมาอยู่ธานาทรไหม มาอยู่กับกี้ได้นะครับแล้วก็อันดับในเซิร์ฟเวอร์ของเราวันนี้อยู่ในอันดับที่538ของเซิร์ฟเวอร์พลังอยู่ที่ 129,756 บางคนบอกว่าพี่กี้ทำไมพลังไปไวจังครับบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ เมื่อวานเนี้ยในไลฟ์สดตอนเย็นใช่ไหมทุกวันตอน 17:30 น.หรือว่า 5:30 น.เราเปิดได้แต่ป้องกันได้ของโจมตีหรือว่าของเลือดน้อยมากครับแต่วันนี้กิจกรรมต่างๆกิจกรรมต่างๆที่มันมานะอย่างกิจกรรมของโซนิกครับวันที่6เนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยมันจะให้กางเกงนี้มาพี่ได้โจมตีความเร็วน้องก็เลยทำให้ของโจมตีความเร็วเราเยอะอย่างนี้นะพลึบเลย speed ขนาดไหนเนาะคิดดูดิถ้าเกิดว่าอัพดาวเข้าไปนะไวจัดเลยทีเดียวทีนี้ตอนนี้เราถึงเลเวลที่สามารถอัพดาวได้แล้วอัพดาวของได้แล้วแต่ดาวเรามีอยู่11อันเราจะใช้แบบว่าประหยัดมากที่สุดที่แบบว่าไม่ต้องมาเสียเพชรคืนค่ารีในภายหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่รีบในการอัดและรอดูก่อนว่าตัวที่เราปั้นยาวๆจะเป็นตัวอะไรนะครับเพราะตอนนี้มีหลายมุมหลายมองที่เราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะปั้นตัวไหนรวมไปถึงตัวแดงยังไม่ได้เปิดเลย220ตัวแดงอ่ะวันนี้แง้มไว้นิดนึงว่าเปิดแน่นอนตัวแดงเพราะว่าวันนี้ quest โซนิกครบ6วันแล้วครับเพียงแค่เราทำ quest จนครบอ่ะทำ quest ให้ครบทุกอันเนี่ยเราก็สามารถรับตัวมันได้แล้วแต่ตอนนี้พี่ได้แค่86เองพี่ยังขาดอยู่2 quest quest ที่ขาดก็คือ quest นี้ครับอัญเชิญพิเศษ30ครั้งก็ quest นี้ครับวันแรกเลยอัญเชิญพิเศษ10ครั้งก็จะได้โซนิกครบแล้วก็จะปลดล็อกมาเป็นตัวโซนิกให้วันนี้เลยแต่ถ้าใครไม่ครบนะครับ จะมีระยะเวลาเนี่ยเหลือ14ชั่วโมงย้อนหลังนะครับเมื่อเวลาหมดแล้วเราจะได้เศษตามจำนวนที่เราทำได้สมมติเนี้ยถ้าเราหยุดไว้แค่นี้86เศษเราก็ได้86เศษในวันพรุ่งนี้ประมาณนั้นแต่ว่าอยากได้วันนี้คนอื่นเขามีโซนิกกันแล้วอะอยากมีบ้างซึ่งโซนิกเป็นตัวที่เราต้องปั้นนะครับสายฟรีต้องมีแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ใช้เป็นตัว boost ความไวเพราะว่า damage การตีบอสเขาจัดจัดน้องโอ้โห ลืมรับพลังงานมัวทำงานตอนเช้าอะจบแล้วเสีย20เพชรเพื่อรับพลังงานโอ้โหไม่ควรทำ สายฟรีต้องขยันเข้าหน่อยนะเนี่ย9โมงเช้าบ่าย 3 1ทุ่มเนี่ยต้องเข้าให้ตรงเวลาด้วยอ่ะเรามาดูหน้านี้หน้านี้คือโบนัสการตีบวกการ์ดอุปกรณ์เนี่ยเมื่อวานที่พี่แนะนำไปใช่ป่ะวันนี้เป็นดันของราชาทะเลที่ลงเอาของม่วงนะครับให้เราลงผ่านถึงชั้น6พอลงผ่านถึงชั้น6เราจะได้กล่องนี้มานะครับกล่องของราชาทะเลลึกอันนี้ดิเซตสายฟ้าพี่ก็เอาเรียบร้อยแล้วแล้วของที่ได้ก็เป็นของโจมตีซึ่ง ดวงดีอะครับแต่เมื่อวานป้องกันล้วนๆใครส่งจดหมายมาอุ้ยขอบคุณขลุ่ยเทพซ่า007ขลุ่ยนี่เป็น MVP ของวันนี้เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมพอเราได้เศษ G-Not อันนี้มาเราจะเศษครบพอดีแล้วก็ทำ G-Not 3ดาวครับเพราะว่าเมื่อเช้าพี่ลงดันน่ะไอ้ดันฝึกฝนน่ะมันได้แค่เศษเดียวเองคราวนี้เห็นไหมครบพอดีเป๊ะขอบคุณขุยมากเลยแล้วก็อยู่ในนาทีประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนร่าง G-Not อาวุธ3ดาวไม่ใช่ G-Not 3ดาวเท่านั้นอาวุธ3ดาวอย่าหวังเลยสายฟรีเอาไม่ได้นะครับเพียงแค่เติมวันละ39บาท7วันหรือ5วันนะมันก็ได้แล้วเนาะอ่ะขึ้น3ดาวเรียบร้อยก็จีนอสน่าจะยิงแรงขึ้นแล้วก็อึดขึ้นบ้างวันนี้พี่น่าจะจบที่เลเวล43เนี่ยน่าจะอัพตอนเย็นๆนะเนี่ยบวกช็อกโกแลตที่เรามีอยู่น่าจะประมาณ6โมงในไลฟ์สดเย็นเนี้ยเจอกันนะครับมาเล่นกันแล้วก็น่าจะเลเวล43นะส่วนวันนี้ครับกงล้อเนี่ยหมุนเอาเพชรล้วนๆอีกเช่นเดิมเพราะว่าเราจะเอาตัวแดงรวมไปถึงกดพลังงานช็อกโกแลตต่างๆครับวันนี้พี่กดกระป๋องม่วงไป1อันมูลค่า35เพชรแล้วก็กดช็อกโกแลตไป52ครั้งในขณะที่ตัวดำยังไม่ได้ซื้อ <laughs> ยังคงครบ36ใบเพราะว่าเดี๋ยวเราคำนวณตัวแดงก่อนนะมาดูก่อนว่าตัวดำจะไปวันไหนเนี่ยเหลืออีกประมาณ1วันเนี่ย1วันอีก14ชั่วโมงตัวดำจะไปมันจะไปก่อนที่เกรวินจะไปวันหนึ่งนั่นเองบางคนถามว่าพี่กี้ครับทำไมพี่กี้ไม่สุ่มตั๋วแดงสักทีฮะในเมื่อพี่กี้ตอนนี้มีตั๋วแดงอยู่168ใบบวกกับเพชรของพี่เนี่ยพี่ก็สามารถซื้อตั๋วแดงครบ220น้องใจเย็นแล้วฟังพี่นะฮะคือตั๋วแดงเนี่ยมันยังมีระยะเวลาเหลืออยู่กี่วันดูดิสิทธิ์อัญเชิญ1วัน7ชั่วโมงพี่กะว่าจะสุ่มพรุ่งนี้ถามว่าทำไมต้องยื้อไปถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับที่เราทำ quest แต่ละวันเนี่ยแล้วมันมีโอกาสที่จะได้ตั๋วแดงเพิ่มมาสักอันหนึ่งเนี่ยพอได้ตั๋วแดงเพิ่มเข้ามาสักอันหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเสียเพชรน้อยลง อันละ220เพชรนึกออกไหมพอเราประหยัดเพชร220เพชรต่ออันไปได้เนี่ยเราก็จะได้ตั๋วดำเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงยังไม่เปิดสักทีไงพี่รอก่อนรอจนถึงวันท้ายแล้วค่อยเปิดถึงวันท้ายเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะวันนั้นเนี่ยโอเคฉันมีตั๋วแดงแค่นี้จริงๆเพื่อที่จะเอาแกปู่บอมแล้วก็ต้องยอมรับสภาพว่าต้องจ่ายเพชรไปตามนั้นทีนี้อ่ะไหนๆโซนิกเราอยากปั้นวันนี้อ่ะพี่ขอเจียดครับเจียดตั๋วแดง30ใบ มาเพื่อทำ quest ของโซนิกครับ quest โซนิกเนี่ยเราค้างอยู่วันที่4กับวันที่1ก็คือเนี่ยต้องอัญเชิญ30ครั้งเพราะงั้นวันนี้30ใบจัดไปได้แบบเบิ่มๆคือลือแล้วพี่กี้จะสุ่มตู้ไหนครับมันมีหน้ากากหวานมาเพิ่ม rate ครับพี่ครับหน้ากากหวานนะพี่กี้หน้ากากหวานอยากจะบอกว่ามันไม่มีตัวดีๆข้างในเลยเอาเป็นว่าแผนพี่เป็นอย่างนี้พี่จะสุ่มตู้ธรรมดาก่อนเอาให้ได้ตัวที่พี่ต้องการอย่างเช่นตัวแบกอย่างวัคซีนแมนร่าง2อย่างซอมบี้แมนอย่างฟินิกแมนโกเคสึก็น่าจะเอานะถึงแม้ว่าเดี๋ยวเราจะเอา UR ใช่ไหม UR ก็เฉียดว่าจะไม่ทันเหมือนกันนะเพราะว่าเราใช้เวลาเก็บตั๋วไม่น่าทันยกเว้นมีกิจกรรมที่มันแจกตั๋วดำเยอะๆมานะครับให้มันได้ตัวแบกในนี้ก่อนเนี่ยไอเนี่ย5ตัวแถวบนเนี่ยก็ว่าได้นะครับถึงค่อยเปลี่ยนไปตู้ของหน้ากากหวานเพราะงั้นเนี่ยเราไม่ควรเปลี่ยนควรจะมาสุ่มตู้นี้ก่อนอ่ะถ้างั้นมาลุยกันขอเริ่มต้นด้วยที่ตั๋วเหลืองล้างเกลือตั๋วเหลืองมี11ใบก็เหมือนเดิมครับจักรพรรดิเด็กแล้วก็ขอบาคุโกนะ SR เอามาเป็นตัวคอมาจัดไป10ใบประเดิมล้างเกลือกับตั๋วเหลืองมาดูกันสิว่าจะออกอะไรไซตามะครับวันนี้อัดอั้นตั๋วมานานได้เวลาปลดปล่อยตั๋วแดงปล่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีฟ้าอล่างจาง เกลือแบบเห็นๆนี่คือล้างเกลือจนสะอาดเอี่ยมไม่มีอะไรเข้ามาในตัวเลยนะมาลุ้นกันที่ตู้ตั๋วแดงใช้นี่นะใช้ตู้ธรรมดานะครับไม่ต้องเป็นตู้ไอ้เพิ่มเรทหน้ากากหวานอะไรเราจะเอาตัวธรรมดาก่อนมาละ8ใบแรกความจริงเนี่ยเป็น10ใบแต่ว่าเขามีส่วนลดเนาะมีส่วนลดในการเปิดครับไซตามะขอเล็งเล็นเน้นๆครับ ID แรกของ ID นี้เปิดครั้งแรกมาเป็นสีม่วงอล่างชาง มันอยู่แล้วอะ เคยมีคนคอมเมนต์ช่องพี่บอกว่าส่วนใหญ่นะมันจะมากันในประมาณโลที่4ใช่ไหมตัว SSR อ่ะงั้นวันนี้เราเปิดสัก5โลแล้วกัน50ใบเนาะอ่ะ10ใบแรกจัดไปแล้วครับต่อไป10ใบที่2มาแล้วอุกกาบาตตกมาอีกแล้วขอออกโลนี้เลยได้ไหม SSR และ SSR ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวไม่จำกัดเฮ้ยมันมีอะไรขึ้นมาข้างบนเหมือนเราจะได้อะไรประกายแสงสีม่วงแฝดเหรอนั่นไงแฝด ขึ้นมาให้เสียวขึ้นมาให้ลุ้นอ่ะกอริลลาไซบอกโอ้โหนี่มัน meta หุ่นยนต์ มาทั้งจีนอสทั้งกอริลลาไซบอก เกลือเละเทะโลที่3ของตั๋วแดงหรือว่าใบที่30ครับอุกกาบาตขยันตกกีกี้ก็ขยันต่อยรอกันมานาน6วันได้เวลาเปิดตั๋วแดงสักทีต่อยอุกกาบาตจนเกิดเป็นประกายแสงสีม่วง <laughs> โอ้ย ปลด flicker ยาวๆด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนักมายากลไปเนี่ยมาเพื่อน้อง โอ้โห ต่อไป roll ที่4ฮะมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่สังเกตมานานละ roll ที่4 SSR มันมาตลอดเลย GM มันล็อกมันไม่ได้เพิ่มเลยหรอกมันล็อกมาอยู่แล้วครับเนี่ยพี่ไม่ดีใจเลยกดสุ่มไปเลยมาแน่นอนสีทองอลังชานและเป็นตัวไม่จำกัดด้วยหรือว่าตัวธรรมดาออกมาเป็นเห็นป่ะสีทอง GM มันล็อก ล็อกชัดๆออกจาก <laughs> โอ้เหนือความคาดหมายอะ GM มาแบบโอ้แองเจิลโอ้ GM เล่นอย่างนี้เลยเหรอ GM เอาหนักอยู่นะ เหนือความคาดหมายไหมล่ะ รู้แหละว่ามา roll ที่4แต่ไม่คิดว่าตัวนี้ GM บอกว่า กิกกี้แกคิดว่าฉันจะเซอร์ไพรส์แกแค่ roll ที่4งั้นเหรอแกเอาลูกรักของแกไปในทีมนะไม่ปั้นครับ ไม่ปั้นเว้ยมาตัวแรกเลย SSR ของตัวแดง หัวจะปวด โอ้ยต่อไป roll ที่5มาลุยกัน โอ้ยเซ็งว่ะ ตัวอื่นมีไหมครับน้องชาย roll ที่5ของตัวแดงคีกี้คลั่งแล้วขอเน้นๆตัวจำกัดนะคราวนี้จะเป็นตัวจำกัดออกมาตัวจำกัดที่ได้ม่วงจ๋าเลยตัวจำกัด ได้เป็นอะไรเนี่ย ขอดีๆหน่อยสิควรออกกำลังเสริมหรือว่าดวลแพ้ชนะตัดสินกันไปเลยแม็กสายฟ้าปลด flicker กีกี้ข้างแล้ว กีกี้คลั่งจริงแล้วขอเปิดจนกว่าจะได้ตัวจำกัดได้ไหม เราเปิดไปเท่าไหร่หรอวะ650ใช่ไหมใบที่60โอ้โหข้างแล้วตอนแรกว่าจะเปิดนิดหน่อยเพื่อคอนเทนต์ตอนนี้ไม่ไหวละโอ้ยใส่ตามะขอกระโดดแล้วก็เน้นๆเหนียงเหนียงก็ไม่ให้ตั้งตัวเจ๊บอกเฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งตัวเลย SSR ออกมาม่วงจ๋า โอ้ย โอ้โหซ้ำซาก กด flicker ยับยับ ใบที่60ละใบที่70มา เฮ้ยเอาหน่อยดิวะ เอาหน่อยดิเฮ้ย หนูมาละใส่ตะมาขอกระโดดต่อยอุกกาบาตขอตัวจำกัดหน่อยใบที่70ม่วง เฮ้ย โอ้โหซ้ำเละเทะ แฝดอีกแล้ว ฉันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอะไรเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหหน้ากากหวาน เอามาปั้นผ่านด่านฮีโร่เอ็กปีศาจได้ไหม แต่เหลือจะเชื่อเดี๋ยวนะ70ใบใช่ไหม100ใบไปเลยไหม ใบที่80อีกข้างละ อีกข้างแล้วจนกว่าจะได้ตัวจำกัดโอ้โห ใบที่80ต่อยมาสีม่วงให้เลยวะ80แล้วเฮ้ย กะโหลกอะไรเรา โอ้ยตายแล้วตายแล้วคนดู609 forever เริ่มมีเขาลางแล้ว โอ้ยเก็บไว้ทำไมล่ะตัวจำกัดอะใบที่90ตัวจำกัดยังไม่ออก เฮ้ย ใบที่90ขอร้องเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าสีทองอลังช่างจนออกมาเธอต่อยอุกกาบาตไปสีทองมาแล้วใบที่90 SSR ตัวจำกัดออกมาแล้วนะขอเป็นใครก็ได้มาเถอะตัวอะไรเอ่ยออกมาเฮ้ยฉันไม่สนใจแกเริ่มสำรวจเถอะไปสำรวจไกลๆเถอะสปริงมาสเตอร์เพราะสิ่งที่ต้องการก็คือวัคซีนแมนโบร่าง2หรือว่าตัวไหนก็ได้ที่อยู่ในแถวบนมาเลยตัวจำกัดที่ได้มาเลยจงทำให้ชีวิตของข้ารู้สึกเร่าร้อนข้ามาเพื่อ โอ้ยเร่าร้อนจริง เร่าร้อน